อะไร โอ้ 好大
铁板，เนี่ย
โอ้ย
เอาแนวตักไอ้ gripper มันอยู่บ่แนวตักเอาไปใส่ gripper
มา ไปเชี่ยโอ้ย โอ้ my god เอ๊ะโอเค
我也有铁板呢。
โอเค ใส่สวยๆ
乱吃。
โอ้ยเดี๋ยว
拉这里还好。
เอาใจใช่ ต้องอุ้มปลา
บ่ละบ่ละบ่ละ
มาอุ้มปลาไทยไว้ปีใหม่ปลาตัวแรกของปี ไว้ ปลาตัวแรกของปีว่าไทยจังได๋อ๋อ
对啊，喜欢这个啦。
啊，我没有，差不多跟我用差不多，
อ๋อ
它形状不一样的，它效果差不多。
对啊。
<laughs> ปลาตัวแรกของปี นั่นแหละ
今年20，
ระวังแก้มมัน
เอาบ่ละเอาจังสีเราละ
哦，铁板会吃，他在这个铁板。
โอเค โอเค ไป